ถนนใหม่อะไรๆก็ดีค่ะเนี่ย <chuckles> รีบมาใช้บริการฟรีกันนะ ก่อนที่ ก่อนที่เขาจะคิดเงิน พี่คิดว่าปีหน้าน่าจะคิดตังค์ได้แล้ว หลังจากที่เขาเสร็จนะ ของฟรีไม่มีในโลกนานนะ มันมีแวบเดียว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะหาทางขึ้น เอ็ม แปดสิบสอง นะคะ จากถนนพระรามสอง วิธีการง่ายๆนะคะ หลังจากที่เราผ่านบางบอนนะคะ เราซึ่งอยู่เลนในก็ได้นะคะ ของทางคู่ขนานหรือเลนนอกก็ได้ หลังจากผ่านบางบอนแล้ว ผ่านไทยวัสดุแล้วนะคะ ก็เอ่อถ้าเลนในก็พยายามชิดซ้ายไว้นะคะ ถ้าเลนเลนนอกทางคู่ขนานก็ชิดขวาไว้ค่ะ น่าจะอยู่ประมาณกมยี่สิบนะคะ หลังจากผ่านไทยวัสดุนี้ก็จะถึงแล้วนะคะ เราก็ขึ้นสะพานกลับรถเลยค่ะ ตรงนี้เขาจะมีสะพานกลับรถมีสัญลักษณ์อยู่นะคะ สะพานกลับรถแล้วก็ เอ็ม แปดสิบสอง พอขึ้นไป เราก็จะขึ้นไป เอ่อ ทางด่วนด้านบนเลยนะคะ ช่วง เอ่อ ขาเข้า กทมเนี่ย ถ้าเกิดคุณขึ้น เอ็ม แปดสิบสอง เนี่ย คุณไม่สามารถขึ้นทางด่วนตรงพระรามสองได้นะ คุณจะต้องไปขึ้นทางด่วนตรงบางนา มันจะเข้ากาญจนานะคะ ถนนกาญจนา แล้วก็ตรงไปข้ามสะพาน แล้วคุณก็ขึ้นทางด่วนตรงบางนานะคะ ถ้า ถ้า ถ้าจะขึ้นทางด่วนในเมืองนะคะ แต่อันเนี้ย เอ็ม แปดสิบสอง เนี่ยสำหรับคุณตรงไป ท่ากะ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ จะง่ายมากเลย ช่วงนี้นะคะ เขายังไม่คิดเงินนะคะ เสียเงินปกตินะคะ ตอนนี้เขาก็มีเครื่องอ่านทะเบียนรถแล้ว คุณเข้าไปใช่ไหมคะ คุณก็จะเสียค่าทางด่วน ห้าสิบห้า บาท เป็นเรื่องปกติ ถ้าเกิดคุณขึ้นจากทางด่วนตรงนี้นะคะ บางขุนเทียน แล้วก็ไปออกตรง เอ่อ อีเกียค่ะ จะเสีย ห้าสิบห้า บาทนะคะ ตอนนี้เขาให้ทดลองใช้นะคะ ลองทดลองใช้นะคะ ขาเข้ากทมนี่ก็จะค่อนข้างจะง่ายนะคะ รถน้อยค่ะ ลองใช้บริการดูนะคะ ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้พี่กำลังปั้นช่องอยู่นะคะ ต้องการผู้ติดตาม รบกวนช่วยเข้าไปติดตามในช่องของพี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ถนนช่วงนี้นะคะ ก็จะว่างๆค่ะ จะตรงข้ามกับขาออก จากกทมนะคะ จะหนาแน่นกว่านะคะ ขึ้นมาได้นะคะ เขาให้ใช้ฟรีก็ลองใช้นะคะ ถนนสวยงาม รถน้อยค่ะ ใช้ความเร็วได้ ตามความสามารถของเราเลยนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ถนน เอ็ม แปดสิบสอง นะคะ ถ้าเราจะขึ้นมาจาก เอ่อ ทางภาคใต้นะ ก็คือประมาณเลยไทยวัสดุมานะคะ ประมาณเข้าจากเลนในได้เลยนะ ตอนนี้กำลังฟรีอยู่นะคะ หาทางขึ้นกันมาค่ะ แต่รู้สึกว่าขาออกกทมนี่ เอ็ม แปดสิบสอง นี่จะบางทีก็จะหนาแน่นนะคะ แต่ตอนขาเข้ากทมเนี่ย มันก็จะถนนก็โล่งแบบนี้นะคะ สะดวกค่ะ เข้ามากันแล้วอย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ อย่าลืมนะคะ ทางขึ้นอยู่ขาขาเข้ากทมอยู่ เอ่อ จากทางคู่ขนานด้านในได้เลย ไม่ต้องออกไปเลนนอกค่ะ เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะ แอดมินกำลังปั้นช่องอยู่นะคะ วันนี้อากาศในกทมมืดครึ้มนะคะ ฝนคงจะมาหรือไม่ก็เป็น พี เอ็ม สองจุดห้า นะ บริเวณนี้มันน่าจะอยู่บางขุนเทียนนะคะ ช่วงนี้ขึ้นฟรีนะคะ ไม่มีรถเลยเห็นไหมคะ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคมค่ะ ถ้ามาจาก ก็เออไม่ใช่ถ้ามาจากกาญจนาใช่ไหมคะ ข้ามสะพานภูมิพลมาแล้วเนี่ย พอใกล้จะถึงทางออก ประมาณกมที่สิบสาม ก็ชิดชิดซ้ายไว้นะคะ ก็คือสามารถจะขึ้นขึ้น เอ็ม แปดสิบสอง ได้ช่วงนี้เนี่ย เอ็ม แปดสิบสอง มันเสร็จบางส่วนค่ะเขาอนุญาตให้ขึ้นมานะคะ โดยที่ เขาให้ขึ้นฟรีค่ะ ทางขา เอ่อ ทางขาออกจากกทมเนี่ย บางทีมันจะติดนิดนึง เพราะบางทีเนี่ยรถบรรทุกเขาก็จะไปกักเลนที่เป็นของ Easy Pass มันก็เลยทำให้ ได้แค่เดียวนะคะ แต่ว่า ขาเข้ากทมนี่คือง่ายค่ะ รถ รถก็คือจะแบบ รถก็คือจะแบบ เอ่อ น้อยนะคะ ค่าทางด่วนก็ไม่ต้องเสียนะคะ อย่าลืมมาขึ้นกันนะคะ มีคนนะคะ ประมาณถ้ามาเนี่ย ก็คืออยู่ในเลนคู่ขนานเนี่ยนะคะ ประมาณเลยไทยวัสดุค่ะ แล้วก็ เอ่อ ประมาณกมยี่สิบเนาะ ขึ้นมาได้เลย ฟรีค่ะ อันเนี้ย พอถึงถึงปลายทางใช่ไหม เราก็จะไปเชื่อมกับ กาญจนาพระประแดงบางนา เขาก็จะมีจุดที่อ่านอ่านค่าค่าทางด่วนของเราอะค่ะเขาเท่าเดิมค่ะ ห้าสิบห้า บาทเหมือนเดิม ยังไม่ได้เพิ่มราคานะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ กำลังปั้นช่องอยู่นะ ช่วยๆกันหน่อยนะคะ ถนนใหม่อะไรๆก็ดี ค่ะเนี่ย <chuckles> รีบมาใช้บริการฟรีกันนะ ก่อนที่ ก่อนที่เขาจะคิดเงิน พี่คิดว่าปีหน้าน่าจะคิดตังค์ได้แล้ว หลังจากที่เขาเสร็จนะ ของฟรีไม่มีในโลกนานนะ มันมีแวบเดียว อันนี้ก็จะไปเชื่อมกับกาญจนาแล้ว นะคะ ให้รถคันหน้าเขาก็จะ เอ่อ ขับช้าชมวิวค่ะ เหมือนพี่นะ <chuckles> นี่เป็นจุดอ่าน Easy Pass M Pass แต่ว่าค่าทางด่วนเท่าเดิมค่ะ ห้าสิบห้า บาท จากนี่ไปออก เอ่อ จะออกบางนานะคะ ตอนนี้เขายังไม่คิดเงินค่ะ มาใช้บริการกันนะคะ ฝั่งตรงข้ามนี่คือติดมากนะคะ ถนนกาญจนา ติดยาว ทีนี้ถ้าเกิดคุณจะมาจากกทมใช่ไหมคะ จะ เอ่อ พูดผิด จากกาญจนาภิเษกขาออกนะคะ เราก็จะ เอ่อ ชิด เอ่อ พอถึงกมสิบสาม เราก็ชิดซ้ายไว้ ที่กมสิบสามเนี่ย น่าจะใกล้ๆถึงกับด่านบางขุนเทียนแล้วนะคะ ชิดซ้ายไว้ มันก็จะมีทางขึ้น เอ็ม แปดสิบสอง ค่ะ เราก็ขึ้นไปได้เลย ช่วงนี้ก็คือไม่ ไม่ต้องเสียตังค์นะคะ ก็เสียเฉพาะค่าทางด่วนเดิมที่เขาคิดกันอยู่ ก็คือ ห้าสิบห้า บาท มาใช้บริการของใหม่ค่ะ ถนน เอ็ม แปดสิบสอง เนี่ยนะคะ ถ้าเขาทำเสร็จเนี่ย มันก็จะไปลงแถววัดเกตุมเลย แต่ตอนเนี้ย น่าจะออกแถวแค่ กมยี่สิบนะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะคะ เชื่อมต่อกาญจนาภิเษกนะคะ ขออนุญาตจบไลฟ์ ใครที่เข้ามาชมไลฟ์นะคะ ขอบคุณมากเลย อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะคะ แอดมินจะชอบพาไปเที่ยวไปกินนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ